วิธีเล่น The Destroyer จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ YouTube Pree PES และกดไลค์แฟนเพจ Facebook Pree PES ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ
รับฝากขาย ID และใครที่สนใจ ID ราคาถูกมาที่เพจ Pree PES ครับ สวัสดีมากๆครับผมเปรม Pree PES นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีเล่น The Destroyer นะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคนต้องรู้ก่อนนะครับว่า The Destroyer คืออะไรนะ The Destroyer ก็คือนักเตะที่เป็นนักเตะตัวทำลายล้างเกมฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับหรือว่าตรงกลางของคู่ต่อสู้นะครับ เมื่อต้องเล่นต่อหน้า The Destroyer นะครับก็ติดขัดพอสมควรนะครับ เพราะว่า The Destroyer เนี่ยเป็นตัวที่คอยทำลายล้างเกมฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้เล่นได้ลื่นไหลนั่นเองฮะ ก่อนอื่นนะครับมาดูที่ตรงนี้ก่อนครับ มาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็น Area ของ The Destroyer นะครับ ก็คือกองหลังกองกลางแล้วก็กลางรับนะครับ เป็น 3 ตำแหน่งที่ The Destroyer จะแสดงประสิทธิภาพได้นั่นเองครับ มาดูกันครับว่านักเตะ The Destroyer มีใครบ้างนะฮะ นักเตะปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น Feature Player หรือว่าเป็น Base Player นะครับ ก็เป็น The Destroyer ก็คือ Koulibaly นะครับ คิเอลินี ติอาโกซิลบาครับ แล้วก็คิมิเนสครับ สกิเนีย ซูเล่ครับ เฟอร์นันดินโญครับ อารันนะฮะ ฟิลิปเป้นะครับ รูเบน ดิอาสครับ อาร์ตูโร บิดาลนะฮะ นักเตะเหล่านี้นะครับก็เป็นนักเตะตัวอย่างของ Base Player ครับ ส่วนนักเตะที่เป็นตำนานนะครับก็มีวิเอล่า Puyol ครับ Petit ครับ แล้วก็ อินาโตโมะนะครับ ส่วน Iconic Moment นะครับก็มีวิเอล่า Puyol นะครับสองร่างเลยนะ แล้วก็ อัลแดนะครับ Campbell ครับ แล้วก็ Petit นะครับ นักเตะเหล่านี้เป็น Iconic Moment ที่เป็น The Destroyer นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ The Destroyer เป็นตัวที่คอยทำลายล้างเกมฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ได้ขอให้ฝั่งตรงข้ามนั้นบุกมาได้ยากนะครับ ต่อให้โดนใบเหลืองก็ตามนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ศักยภาพของ The Destroyer ออกมาให้หมดนะครับ นั่นคือการเปิด Auto Slide นะครับทำให้ The Destroyer นั้นสามารถเสียบสกัดได้อย่างรุนแรง แล้วก็แย่งบอลได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ หลายครั้งที่ The Destroyer นั้นเอาบอลมาได้โดยการสไลด์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องสไลด์เองนะ เปิด Auto Slide นั่นเองครับ The Destroyer จะเป็นตัวที่สไลด์ได้บ่อยกว่านักเตะธรรมดานะครับ ถ้าหากเปิด Auto Slide นะฮะ The Destroyer นะครับก็เป็นตัวที่สกัดบอลรุนแรงนะ ถึงแม้จะทำให้เราเสียฟาวล์ก็ตามแต่ครับ เราก็ต้องแลกนะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นไม่โดนจังหวะที่ต่อเนื่องของคู่ต่อสู้นะครับ พยายามที่จะชะลอเกมรุกของฝั่งตรงข้ามนั่นเองฮะ ถ้าหากจังหวะมันพอดีนะครับ ถ้าหากเราตั้ง auto slide ไว้เนี่ย การที่ The Destroyer นั้นจะสไลด์เองก็มีโอกาสสูงมากๆครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราเสียลูกฟาวล์นะครับ แลกมาด้วยใบเหลืองก็ยอมนะครับสำหรับ The Destroyer นะ ซึ่งเอาจริงๆ วิธีการวิ่งของ The Destroyer นะครับ จะเป็นตัวที่ไม่ได้วิ่งอย่างมีเอกลักษณ์อย่างตัวอื่นๆนะครับ ไม่ได้เหมือน Creative Playmaker ไม่เหมือน Box to Box หรือว่าไม่เหมือน Anchor Man นะครับ เป็นกองกลางเป็นกองหลังที่ค่อนข้างวิ่ง เหมือนตัวที่เป็น no playing style นะครับ คือไม่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนั่นเองครับ คือเล่นไปตามตำแหน่งที่ตัวเองอยู่นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองนั้นโดยการตัดเกมคู่ต่อสู้นั่นเองครับ ซึ่งทำให้เรานั้นเดาทาง The Destroyer ได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เล่นตามตำแหน่งของตัวเองที่ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ The Destroyer นะ เราก็พยายามไล่บอลเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้บอลกลับมานะครับ ต่อให้เสียใบเหลืองก็ต้องยอมครับ จริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะสำหรับ The Destroyer นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Pree Pes นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับ บ๊ายบายครับ